รู้เมื่อไหร่จุดเปลี่ยนของเรา
เป็นอะไรครับ
ว่าเราเป็น
เป็นอะไร LGBT เหรอ
เคยมีคนถามพี่ว่าท่านพระมหาไพวัลย์เป็นไหมท่านพระมหาสมปองเป็นหรือเปล่าพี่ตอบไม่รู้ไหมจำได้ไหมที่เคยพูดในรายการแล้ว ผมไม่รู้ว่าไพวัลย์เป็นหรือเปล่าผมรู้แต่ว่ามันเป็นน้องผม โอ้โหเฮ้ยซึ้งก่อนสิซึ้งก่อนสิไม่รู้เลยพระมหาไพวัลย์เป็นหรือเปล่าผมรู้แต่ว่ามันเป็นน้องผม
หนูถามก่อน เอาใหม่พูดใหม่ไหม
ท่านไพวัลย์เป็นหรือเปล่าท่านปองอ๋อผมไม่รู้หรอกว่าเป็นหรือเปล่าผมดูไม่ออกจริงๆผมรู้แต่ว่ามันเป็นน้องผม
ตอแหลแล้ว
โอ้ปอง ใช่อาจารย์ชัดมากเลย จุดเปลี่ยนรู้ว่าตัวเองเป็นตั้งแต่อายุเท่าไหร่
หนูถามก่อนพี่ปองคิดไหมว่า อีตัวดักแด้มันจะรู้ไหมว่ามันเป็นผีเสื้อตอนไหน
มันน่าจะรู้นะ
มันไม่รู้หรอก
<laughs> มันไม่รู้หรอก
มันไม่รู้หรอกคิดว่าหนอนผีเสื้อมันรู้ไหมว่ามันจะเป็นผีเสื้อตอนไหนมันไม่รู้หรอก
อ่า อ่า
รู้ไหมว่าอีตัวแมงเม่ามันจะเป็นปลวกตอนไหนมันไม่รู้หรอกมันก็เหมือนกันคนเราใช้ชีวิตแต่มันไม่มีคนบอกได้หรอกว่ามึงอีก5
อ่า
ปีข้างหน้ามึงจะเป็นกระเทยนะมันไม่มีทางรู้ตัว
เออ
มันจะรู้เหรอเหมือนอนาคตอ่ะมันไม่มีอันรู้ใช่ไหม
ครับ
มันก็ตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนใช่ไหมล่ะอตีตังนานวาขมัยยะนปฏิกังเขอนาคตังจะไปเพ้อฝันอนาคตมันไม่ได้เราใช้ชีวิตไปโดยความที่เรามีความรู้สึก ตัวทั่วพร้อมอ่ะแบบที่อาจารย์เบียร์ชอบใช้คำพูดนี้เรามีความ
รู้ตัวทั่ว
รู้ตัวทั่วพร้อมเราก็ใช้ชีวิตไปโดยการเรียนรู้สังเกตสังกาตัวเราไปแล้วเราก็
ครับ อืม
อาศัยการเรียนรู้การสังเกตสังกาตัวเองนี่แหละในการที่เราผีบานแล้วก็งอกงามหนูใช้คำนี้ก็แล้วกันนะไม่ว่าใครจะมองว่าการเป็น LGBT เป็นเรื่องอาจจะมีในบางมุมในสายตาของบางคนที่แบบยังติดกรอบหรือยังรับไม่ได้แต่สำหรับหนูว่าไม่ว่าการเป็นอะไรในลักษณะที่เรามีความคิดที่มันเติบโตขึ้น
อ่า อืม
เป็นหลักเป็นการมากขึ้นหรือชัดเจนมากขึ้นมั่นคงมากขึ้นหนูรู้สึกว่ามันเติบโต
ครับ อืม
ชีวิตหนูเติบโตขึ้นพร้อมกับการที่หนูรู้สึกว่าพร้อมแล้วที่เราจะเป็นแบบนี้แบบ
เดือนนี้เป็นเดือนแห่งเขาเรียกว่าอะไรนะพรายมัน
ตายมันอีกแล้ว
ให้กำลังใจคนที่เป็นพรายมันแล้วคนเป็นพรายมันมาบวชได้ไหมคนที่เป็นแบบว่า LGBTQ เนี่ยมาบวชได้ไหม
ก็ถ้ามันอยู่ในลักษณะที่มันไม่ผิดองค์ประกอบมันก็บวชได้บันดา5ประเภทไง
อืม
ก็ไปบวชกับคนที่เขารู้พระวินัยก็แล้วกันบางสำนักไหนที่เขารังเกียจเดียดฉันหรือเขาบอกว่าไม่ได้เลยเขาไม่รับก็อย่าไปบวชแต่จะไปบวชมันไม่ได้บวชด้วยความรู้สึกว่าอยากไปเรียกร้องสิทธิ์อันนี้ก็ต้องเอาอย่างนี้ก่อนให้ชัดก่อนว่าเรื่องการบวชมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการแค่ไปเรียกร้องสิทธิ์ว่าฉันเป็น
อืม อ่า
LGBT ฉันอยากใส่ผ้าเหลืองฉันอยากจะบวชเข้าไปแล้วก็เป็นพระ LGBT แล้วก็เรียกร้องความเป็น LGBT ฉันอยากจะเป็นพระ ตุ๊ดพระแต๋วอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แต่เราก็ต้องพึงระลึกว่าเราบวชเพราะเรามีความศรัทธาตั้งมั่นจริงๆในพระรัตนตรัยเราอยากบวชด้วยความศรัทธาในพระรัตนตรัยอยากไปอบรมบ่มเพาะอุปนิสัยและเราให้คำมั่นสัญญาต่อพระอุปัชฌาย์ได้ต่อพระกรรมวาจาจารย์ต่อพระอนุสาวนาจารย์ได้ว่าจะอบรมขัดเกลาอุปนิสัยตัวเองและเป็นภิกษุให้ดีตามกรอบพระวินัยไม่แพ้กับคนที่มันบอกว่ามันเป็นชายแท้มันทำได้ถ้าหล่อนเป็นกระเทยแล้วหล่อนไปบวชหล่อนทำได้เท่ามันหล่อนก็บวชได้มีศักดิ์ศรีเท่ากันเป็นพระศีลเท่ากันไม่ใช่บอกว่าพระชายแท้ศีล227พระกระเทยเหลือ140ข้อมันก็ศีลเท่ากันนะถ้ารักษาได้ก็คือได้เป็นภิกษุเหมือนกัน
อืม อืม เป็นได้จริงไหมล่ะ
เลิกตรงนี้ตัวเอง
เคยตอบอะไรไม่ชัดบ้างไหม
ไม่ได้มันก็ตอบไม่ชัดเพราะว่าถ้าตอบไม่ชัดเดี๋ยวมันก็แตกประเด็นไปอีกขี้เกียจพูดหลายรอบ